ากกดไลค์ กดแชร์ให้แน่เด้อครับ อย่าเพิ่งนอนหลับ บักลายังรอเจ้าอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักสวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุ่มหมูเจ้าเด้าดาก ผมอาจารย์นายแพทย์เงาะป่าเสกข้าวสารปั้นข้าวเหนียวแห่งโรงเรียนโรงพยาบาลศรีธานยายัง University Hospital Record มหาชนจำกัด วันนี้จะมา คิว แอนด์ เอ เค เอฟ ซี กันนะครับ สวดสวด มีคนถามมานะครับว่าเห็นเขาไลฟ์สดกันนะครับ ทั่วบ้านทั่วเมือง มันได้ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ อาจารย์วันนี้จะมา ตอบข้อสงสัยให้นะครับ ได้นะครับได้เยอะด้วยนะครับ แล้วขั้นตอนต้องทำยังไงนะครับ ให้คุณไปโหลดแอปตัวนี้มานะครับ มันจะมีสองแอปหลักๆ คือ Prism นะครับ ผมสะกดถูกหรือเปล่า P R I S M นะครับ แล้วก็ Camera File Light นะครับ หรือ ท่านจะทำ StreamYard ได้ยิ่งดีนะครับ ชั่วโมงยิ่งได้เยอะนะครับ คือชวนเพื่อนๆขึ้นมา ขึ้นมาร่วมแจมด้วยนะครับ ส่วน StreamYard ทำยังไงนั้นให้พิมพ์คำว่า วิธี ไลฟ์ StreamYard นะครับ มันก็จะโชว์มาใน YouTube และเราเข้าเข้าไปศึกษาดูนะครับ คำถามต่อไปเลยนะครับ อาจารย์ไลฟ์สดต้องมีคนติดตามเท่าไหร่นะครับ ตอนอาจารย์ไลฟ์สดครั้งแรกเลยนะครับ มีอยู่ หกสิบ คนติดตามเอง แต่มันเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับ ถามว่าได้ชั่วโมงไหมได้นะครับ แล้วไลฟ์สดเปิดเพลงหรือร้องเพลงตอนไลฟ์ได้ไหมได้นะครับ อยากร้องอยากเปิดอะไรเปิดไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวอาจารย์จะพูดในหมวดต่อไปนะครับ คำถามต่อไปเลยนะครับ แบตหมดได้ชั่วโมงไหมได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แต่มันจะขึ้นช้าหน่อย ก่อนอาจารย์จะผ่านอาจารย์ไลฟ์สี่ห้าครั้งสุดท้าย แบตหมดทุกไลฟ์เลยนะครับ ได้ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านนะครับ แล้วสติกเกอร์พิมพ์ได้กี่ตัวพิมพ์ได้เลยนะครับ ส่งเข้ามาได้เลยไม่มีผลกับผ่านไม่ผ่านนะครับ ช่องอาจารย์ตอนนั้น เพื่อนๆยังส่งมาเป็นหอบเลยนะครับ สิบยี่สิบ ตัวเขาก็ส่งมานะครับ มันจะมีให้ไปตั้งค่าอยู่หลังบ้านกำจัดเอ จำกัดสติกเกอร์อะไรไม่เกินสามตัวอะไร ถ้าใครไม่อยากให้เพื่อนส่งเกินก็เข้าไปตั้งค่าตรงนั้นนะครับ ถ้าคนส่งเกินมาข้อความก็จะหายไป แต่เพื่อนที่เข้าไปดูไลฟ์สดบางทีข้อความหายไปบ่อย เขาก็ไม่อยากไปดูไม่อยากไปเม้นนะครับ ทางที่ดีก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ใครจะพิมพ์อะไรมาเราก็อ่านนะครับ ถ้ามันไม่ ไม่เป็นคำที่ลามกหรืออันนี้เกินไปนะครับ ส่วนอาจารย์นั้นอ่านหมดใครพิมพ์อะไรมาเด้าดงเด้าดากอะไร หมาเซิงกันอย่างนี้อ่านได้หมดนะครับ อาจารย์จัดให้หมดเลยนะครับ เพราะช่องอาจารย์นั้นส่วนมากจะสิบแปดบวกนะครับ หรือไม่ก็สี่สิบบวกโปลงโปงชึงนะครับ แล้วมันจะมีข้อความที่ถูกซ่อนเวลาเราคอมเมนต์ในไลฟ์สดนะครับ ถ้ามีเมลเดียวกันนะครับ เปิดดูไปด้วย เราก็กด กดยืนยันได้เลยนะครับ หรือแต่งตั้งแอดมินขึ้นมาให้แอดมินกดให้นะครับ กดขึ้นมาเลยทุกข้อความได้เลยนะครับ ถ้าข้อความไหนที่มันไม่ผ่านจริงๆนะครับ มันจะหายไปเลย ไม่มีใครเห็นนะครับ มีแต่คนที่พิมพ์เท่านั้นที่เห็นนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไลฟ์สดเราไลฟ์ไปสนุกสนานเพลิดเพลินไปเลยนะครับ ส่วนที่ว่าเราไลฟ์สดอยู่ดีๆทำไมตกเวทีนะครับ น่าจะเป็นที่เครือข่ายมันไม่เสถียรนะครับ พูดง่ายๆก็คือเน็ตกากเน็ตอบตนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็มีคนรายงานเข้าไปในบางเรื่องนะครับ ส่วนเพลงลิขสิทธิ์นั้นไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่ เพราะว่าอาจารย์ไลฟ์สดนี้อาจารย์เปิดลิขสิทธิ์ล้วนๆเลยนะครับ ส่วนมากนะ <laughs> แล้วมันก็ไม่มีผลกับผ่านไม่ผ่านด้วยนะครับ อาจารย์จะพาไปตรวจสอบลิขสิทธิ์นะครับ ให้ไปหลังบ้านแล้วก็กดตัว C นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้ดูคำขอให้นำออก ถ้าไม่มีก็สบายใจได้เลยนะครับ แสดงว่าไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ แต่ถ้ามีก็ให้ลบข้อความเสียงตัวนั้นออกนะ ถ้ามันเป็นลิขสิทธิ์หรือภาพนะครับ ที่เป็นลิขสิทธิ์ตัดออกนะครับ แล้วเราก็มาดูข้อจำกัดนะครับ การร้องเรียนด้านลิขสิทธิ์ ตัวนี้สำคัญนะครับ นี่เป็นไลฟ์สดอาจารย์นะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คลิปนะครับ ที่มีการร้องเรียนตรงนี้ ถามว่าอาจารย์ทำยังไง ไม่ต้องทำยังไงนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ ผ่านแน่นอนนะครับ แต่เราจะสร้างรายได้ไอ้คลิปคลิปนั้นไม่ได้ หรือไลฟ์สดตรงนั้นไม่ได้ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะไม่มีใครมาดูย้อนหลังของเราอย่างแน่นอนนะครับ ลกๆแบบนี้ทิ้งไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผ่านนะครับ มาดูการแจ้งเตือนของอาจารย์เลยนะครับ การแจ้งเตือนวิดีโอที่ได้รับการร้องเรียนการละเมิด เจ้าของลิขสิทธิ์ได้อ้างสิทธิ์เนื้อหาบางส่วนในวิดีโอคิดฮอดของคุณ โปรดทราบว่าการอ้างสิทธิ์นี้ไม่ใช่การประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรแต่ คิดฮอดนี้มันเป็นไลฟ์สดของอาจารย์นะครับ ก็ไม่ต้องไปสร้างรายได้ มันสร้างไม่ได้ ก็ไม่ต้องสร้างนะครับ <laughs> มันไม่มีใครมาดูย้อนหลังนะครับ เราตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปตัวใหม่ดีกว่า ส่วนข้อความที่อาจเป็นสแปมเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับ จะลบก็ได้ จะกดยืนยันก็ได้ แต่อาจารย์ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ลกๆแบบนี้จะลองดูว่าผ่านไหม ผ่านนะครับ อาจารย์กรอก AdSense อยู่วันหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาประมวลผลอีกวันหนึ่งผ่านพอดีนะครับ ใช้เวลาแค่สองวันเองนะครับ ที่แรกนึกว่าจะไม่ผ่านเหมือนกัน เพราะเปิดเพลงลิขสิทธิ์ตอนไลฟ์เยอะนะครับ มันไม่เกี่ยวด้วยนะครับ เขาก็จะดูจากเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับ ว่า มีเจตนา ที่แบบว่าจะไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ อาจารย์ตั้งสมมติฐานนะครับ ก็เหมือนเราไปกู้เงินธนาคารอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้ตายตัวว่ากฎมันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ บางช่องที่ทำผ่านแล้วมีคนมาเล่าให้ฟังว่าสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เนื้อหาไม่ได้ ทำขึ้นมาด้วยช่องเป็นตัวตนของเราอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำคลิปที่เป็นตัวตนของเราก่อนนะครับ จากนั้นค่อยไปทำ คลิปดาราหรือคลิปอะไร หลังจากนั้นก่อนนะครับ พูดไปพูดมาอาจารย์ก็เริ่มงงแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับที่ บอกว่า การเป็นสแปมนั้นมันเกิดขึ้นอะไรอาจารย์ลองไปศึกษาดูข้อความที่เป็นสแปมนะครับ บางทีเกิดจากสัญญาณอินเทอร์เน็ต เครือข่ายไม่เสถียรแล้วเราไป พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปมันก็ทำให้เกิดอาจเป็นสแปมอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจเกรงกลัวนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำคลิปต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการ ไลฟ์สดทำคลิปนะครับ สวดสู้ อ้าวลืมไปประกาศประกาศนะครับ เมื่อคืนไปขึ้นไอติมหยาดบ้านหลวงพ่อบอลนะครับ หลวงพ่อบอลนะครับกรุณาจ่ายค่าตัวหางเครื่องมาด่วนนะครับ บอกว่าจะให้ น้ำปานะขวดเล็กนะครับ กรุณาโอนเงินมาให้ด้วยนะครับหกสิบห้าบาทนะครับ ขึ้นสองครั้งก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ได้ขวดใหญ่พอดีเลยนะครับ หลวงพ่อบอลถ้ามาดูอยู่นะครับ อย่าเบี้ยวนะครับ กรุณาอย่าเบี้ยวนะครับ ใครเห็นหลวงพ่อบอลหรือคุณหมอวลิตนะครับ ฝากบอกด้วยนะครับ ว่าให้เอาเงินมาให้หางเครื่องด้วยนะครับ ตอนนี้หางเครื่องจะลงแดงแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกำลังจะหัดอ่านนิยายเสียงอยู่นะครับ ไม่เกินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ฟังอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย